จะเป็นร้านขนมร้านบ้านขนมไทยกบอยากบอกเลยว่า ไอ อะไรนะขนม ขนมอะไรอะที่เราบ้าบิ่นอะเมื่อคืนที่กบซื้อไปอะคืออร่อยมากแล้วก็ขนม ขนมอะไรอีกล่ะ ขนมอะไรอะที่เรา ทองม้วนสดนะคะทุกคนอีกแล้วนะคะจะซื้อกลับบ้านนี่ที่เราอยากกินนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะหนูจำชื่อไม่ได้แต่หนูอยากกินอ่ะ นี่
แล้วแต่
เขาเรียกหยกมณีหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่ากินกบนี่ทุกคน จะเอานี่กลับบ้าน มีกล้วยด้วยนะ เอาเนี่ยนึงให้หนู ไม่ค่ะ ขนมเพียบเลยนี่ขนมครก อันนี้ก็คือขนมครกใหม่ใหม่หรือเปล่า
แน่นอน
ที่รักระวังพี่คนนั้น
ไม่เอา
<coughs> ไม่เอา
ไม่เอามันเข้ามามันเข้ามามันไม่นิ่ม
เอาจะเอาเหรอ
ไม่เอานั่นกล้วย
โอ้ยอันนี้กล้วยไม่อันนี้
Banana, taro and yam.
ก็กล้วยทอดนั่นแหละ
มีกล้วยมีแยม
เอา ค่ะ เอาผสมกันเนาะ อันนี้มีทั้งมันทั้งกล้วยใช่ไหมคะ งั้นเอาขอมันกับกล้วยผสมกันเอาแค่ห้า ค่ะเอาหนึ่งออเดอร์ ค่ะ กับ นะคะทุกคนว่ามีขนมอันนี้ด้วยนะ มีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้ที่รักมาตรงนี้ เอานี่ด้วยไหม เอานี่ด้วยนะคะ บ้าบิ่น นี่ ของกินเพียบขนมน่ากินทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนนี่ขนมดอกไม้ นี่ มาเลยมาเลย เอาไหมเอาอันนึงไหม โอเค
เอา
เฮีย
เอาสอง
แม่อันเดียวพอแล้ว
เสียไหมขนมอะไร
ไม่เอา โอเคแค่นั้นเนาะ โอเคจ่ายตังค่ะ นี่ บ้านขนมไทย นี่ค่ะนี่ค่ะ กันแบบสดๆเลยนะคะข้างหลังนู่นทุกคนเห็นไหมเอ่ย 28เท่าไหร่นะที่เราจ่ายเท่าไหร่นะ20เหรอ20กว่านะคะทุกคน กบสั่งกล้วย บ้าบิ่นบ้าบิ่นยังไม่หมดเลยนะของเมื่อคืนแต่ซื้อเพิ่ม ค่ะ เหรียญ50ค่ะ แฮนรี่ ตามหา
เห็นครั้งแรกเลยเอาแค่อันเดียว
ตาม ฮะ
แค่อันเดียว
คนหลังคนหลัง
อุ้ย
นี่หนูตามหามานานมาก ชื่นใจหนูชอบ ที่หนูตามหามาตั้งนาน ที่ลาสเวกัสไม่มีกบไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ซื้อมาขาย หนูชอบมากเลยกลิ่นเปปเปอร์มินต์ไงมันเป็น ที่ลาสเวกัสมันมีแต่ มันเป็นแบบนี้หนูซื้อมาครั้งก่อนอะประมาณ5 อัน หมดเพราะเป็นคนชอบใช้ดมแต่ทีนี้หาไม่เจอไง มาเจอที่นี่เอาอันนึงเพราะว่าเรากลับเมืองไทยแล้วไงเราจะกลับเมืองไทยก็เลยสามีที่สามีถ่ายเนี่ยเพราะว่าสามีหมั่นไส้ว่าเธอซื้อเธอตามหามาตั้งนานเธอจะซื้อแค่อันเดียวเหรอที่รักใช่ไหมหนูรู้ <laughs> ใช่ไหมคะแต่ว่าแค่อันเดียวก็พอเดี๋ยวกลับเมืองไทยเดือนหน้า ป่ะ กลับบ้านเราสตั๊บอะ